I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I
สวัสดีครับผม Boad โปรเจคเตอร์นะครับวันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับเป็นสกายเวฟนะครับเป็นรถนอกนะครับผมเห็นลูกค้าบอกว่าจะเป็นรุ่นเดียวกับเบิร์กแมนในไทยบ้านเรานะครับ ลูกค้านะครับได้ติดตั้งโปรเจคเตอร์ bi-xenon มานะครับผมเป็นขนาดเลนส์2นิ้วนะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับผม ใช้งานไปนะครับ นานๆเข้า รู้สึกว่าไฟหน้ามันไม่สว่างนะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าดูนะครับ อันนี้คือเปิดแล้วนะครับ เปิดไฟหน้าแล้วนะครับผม นี่ครับ ก็เห็นแสงอยู่นะครับ เป็น แบบเบอร์อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทางร้านอยากเห็นนะครับว่า bi-LED เนี่ยมันสว่างกว่าแค่ไหนนะครับทางลูกค้านะครับอยากเห็นร้านก็ยกมาเทียบให้ดูนะครับ อันนี้เป็น bi-LED นะครับ อันนี้ของลูกค้าเนี่ยคือสองข้างนะครับ ผม สองข้างนะครับ ก็จะเห็นแสงอยู่แบบนี้ นะครับ อันนี้ bi-LED คือ1ลูกนะครับ ดูครับผม นี่ครับ แสงต่างกันขนาดนี้เลยนะครับ ลูกค้าตัดสินใจปรับเปลี่ยนเป็น bi-LED เลยนะครับสองข้างเดี๋ยวเรามาดูหลังติดตั้งเสร็จอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคลองมาดูวงแหวนกันครับผม วงแหวนตัวนี้นะครับเป็น SMD นะครับ ผมสีขาวนะครับ เข้าด่านได้ต่อทะเบียนได้ตามปกติเลยนะครับ เป็นทรง Transformer นะครับ 2.2 นิ้วนะครับ หลายลูกค้าหลายคนนะครับ เมื่อก่อนนี้ที่ถามพ่อค้ามาเนี่ยพ่อค้าจะบอกว่าตัว bi-LED 2 นิ้วกับ 2.2 นิ้วเนี่ยมันไม่มีวงแหวนนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับถ้าเป็น 2.2 นิ้วนะครับ สามารถใส่วงแหวนของไบซีนอนตัวใหม่ 2.2 นิ้วได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น ลักษณะวงแหวนแบบเดียวกันเลยนะครับ เป็นทรง Transformer SMD สีขาวแบบนี้เลยนะครับผม นี่สวยๆเลยครับผม โอเค เดี๋ยวลองมาดูไฟหน้ากันนะครับ นี่ครับผม Cutoff นะครับ ขึ้นซ้ายลงขวาตามกฎหมายประเทศไทยครับผม เห็นเส้น Cutoff ชัดเจนเลยครับ ตรงนี้ไฟสูงครับ นี่ครับผม ต่ำครับ นี่ครับ สูงต่ำนะครับทำงานเป็นระบบ bi-beam นะครับ สว่างเข้มๆแบบนี้เลยครับผม blue effect ขึ้นชัดเจนนะครับ ต่างจากตอนที่เป็นไบซีนอนเมื่อกี้อย่างมากเลย ทีนี้ลองมาดูเรื่องอัตราการแยงตากันนะครับ นี่ครับ เรามองสวนไปจากหน้ารถนะครับ เหมือนไม่ได้เปิดไฟหน้าครับผม มองเหมือนเป็นแค่วงแหวนเท่านั้นเอง รถจะวิ่งสวนกันบริเวณด้านขวามืออย่างนี้นะครับผมตามกฎหมายประเทศไทยนะครับ วิ่งซ้ายแซงขวานะครับพ่อค้าจะค่อยๆลดกล้องลงมาเรื่อยๆนะครับ ต่ำลงมาเรื่อยๆครับผม ตอนนี้อยู่ระยะต่ำกว่าไฟหน้าเดิมแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม จะเริ่มเห็นอัตราการแยงตานี่เกือบๆถึงบังโคลนนะครับผม เพราะฉะนั้นหมดห่วงครับผมไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนครับผมหมดห่วงเลยครับเรื่องอัตราการแยงตา หล่อๆสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับใกล้ๆยังไม่แยงตาเลยนะครับ คัทอ๊อฟคมๆเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ
ปิดไฟหน้าแล้วจะดิสไฟ
โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับระบบไฟพาร์ทนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับผม แล้วมันจะติดทันทีนะครับ ต่างจากไบซีนอนนะครับไบซีนอนเนี่ยแสงจะสตาร์ทค่อนข้างช้านะครับ แต่เป็น LED ครับเปิดปุ๊บคือติดปั๊บเป็นไฟสูงทันที นะครับ รอๆจบๆแบบนี้เลยครับผม โอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้าน Boad โปรเจคเตอร์หลังสวนเสือศรีราชานะครับผม วันนี้ก็ส่งงานนะครับเป็น Isuzu Cameo นะครับผมไฟหน้าเดิมๆเนี่ยประสบปัญหาไม่สว่างนะครับผมลูกค้าเลยตัดสินใจไปปรับเปลี่ยนใส่เป็นหลอด LED มานะครับตัวนี้ ก็คู่หนึ่งเกือบพันนะครับ ใส่มาก็ผลปรากฏว่าไม่จบอยู่ดีนะครับผมยังมองไม่เห็นทางเท่าไหร่นะครับ เลยตัดสินใจนะมาปรับเปลี่ยนใส่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ AES Hella นะครับผมตัวนี้เป็น Rainbow นะครับขนาด 3.2 นิ้ว วงแหวนเป็น SMD สีขาวนะครับผมตัวนี้ลูกค้าเลือกใส่ Devil Eye ไปด้วยนะครับเป็นสีแดงนะครับโอเคครับผมเปิดไฟหรี่ครับ นี่ครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับผมวงแหวนเป็น SMD นะครับสีขาวนะครับชิป SMD เป็นชิปชนิดเดียวกับที่ติดมากับ Daylight ของเบนซ์ BM เลยนะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงแล้ววงแหวนตัวนี้ใช้ทนมากใช้ยาวไปเลยครับผม ใส่เป็น Devil Eye สีแดงนะครับหล่อๆดุๆแบบนี้เลยครับผม วงแหวนตัวนี้จะเป็น2 step ด้วยนะครับเมื่อเราเปิดไฟหน้าเนี่ยตัววงแหวนจะหรี่ลงเองอัตโนมัติเลยนะครับ ลองมาดูใกล้ๆนะครับผม อันนี้โคมของลูกค้าเนี่ยไม่ใช่โคมใสนะครับผมเป็นโคมของรถรุ่นเก่านะครับจะเป็นขีดๆซี่ๆแบบนี้นะครับถามว่าใช้งานได้ไหมใช้ได้นะครับมี Cutoff เหมือนกันเพียงแต่ว่าเส้น Cutoff จะออกมาคนละอย่างกับโคมใสนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวลองดูไฟหน้านะครับ ไฟหน้าตรงนี้ครับเป็นซีนอนนะครับค่าหลอดเนี่ยอยู่ที่ 6,000K นะครับ ballast นะครับอยู่ที่ 55 วัตต์ นะครับเป็นลักษณะแบบนี้เลยครับผม นี่เห็นไหมครับมีเส้น Cutoff เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเราจะไม่เห็นตัวหยักของเส้น Cutoff ชัดเจนนะครับเพราะว่ามันเป็นโคมใสนะครับมันโคมไม่ใสนะครับมันจะมีผลต่อ Cutoff นิดหน่อยแต่เรื่องแสงครับไม่ต่างกันนะครับผมแสงยังคงเข้มเหมือนเดิมนะครับ เห็น Cutoff เหมือนเดิมแสงด้านบนเนี่ยตัดออกเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงเรื่องอัตราการแยงตานะครับ โอเคเดี๋ยวลองมาดูเรื่องอัตราการแยงตากันนะครับ รถนะครับเวลาวิ่งจะไม่วิ่งสวนกันตรงๆแบบนี้นะครับตรงๆแบบนี้คือชนครับผมประเทศไทยนะครับขับซ้ายแซงขวาสวนกันบริเวณด้านขวานะครับเห็นไหมครับ เรามองเข้าไปนี่ไฟหน้าเปิดอยู่นะครับไม่ได้ปิดนะครับผมนี่ เห็นไหมครับเราเห็นเป็นจุดกลมๆแค่นี้เท่านั้นเองนะครับพ่อค้าจะค่อยๆลดกล้องลงมาเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้อยู่ระยะเดียวกับโคมไฟหน้าเดิมนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ต้องต่ำกว่าโคมไฟหน้าเดิมนะครับถึงจะมีอัตราการแยงตานะเพราะฉะนั้นหมดห่วงครับผมไม่มีรถรุ่นไหนที่คนขับนั่งขับแล้วเตี้ยขนาดนี้แน่นอนนะครับจะมีก็เป็นฟอร์มูล่าวันนะครับแต่ว่าฟอร์มูล่าวันเนี่ยไม่ได้มาวิ่งบนถนนอยู่แล้วนะครับ เป็นลักษณะนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นไฟต่ำนะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับไฟต่ำนะครับ Cutoff คมๆแบบนี้เลยครับผมไม่แยงตานะครับไฟสูงยกขึ้นสว่างไกลทั้งซอยครับผม ไฟสูงควบคุมด้วยระบบ solenoid นะครับเพราะฉะนั้นดูท้องแสงด้านล่างครับอยู่เหมือนเดิมครับผมไม่มีการหายไปไหนเลย นะครับแสงยกขึ้นอย่างเดียวนะครับแต่ว่าท้องแสงด้านล่างไม่หายนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ อันนี้แสงจากนอกฟิล์มนะครับผม ในฟิล์มครับผมเป็นไงครับสว่างเข้มไม่ต่างกันนะครับไฟต่ำไม่แยงตาไฟสูงสว่างไกลทั้งซอยครับผมต่ำไม่แยงตาสูงสว่างไกลทั้งซอย โอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้าน Boad โปรเจคเตอร์หลังสวนเสือศรีราชานะครับ วันนี้ก็ส่งงานนะครับเป็นคลิก 125i นะครับผมลูกค้านะไฟหน้าเดิมๆไม่สว่างนะครับตัดสินใจปรับเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้เป็น AES Bi-Xenon นะครับ 2.2 นิ้วนะครับผม ballast อยู่ที่ 35 วัตต์หลอด 6,000K ตัวนี้เป็นชนิดไม่มีวงแหวนนะครับผมพร้อมติดตั้งนะครับจบอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับผมอันนี้ลูกค้าเปลี่ยนโคมใหม่นะครับผมอันนี้โคมเดิมของลูกค้านะครับ เปลี่ยนโคมใหม่ไปด้วยนะครับผม 3,500 บาทอันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับโคมใหม่นะครับผมเป็นพร้อมติดตั้งกับรถนะครับใช้โคมเดิมนะครับ โอเคลองมาดูกันนะครับ ตัวนี้ไม่มีวงแหวนนะครับเพราะฉะนั้นรีวิวกันที่ไฟหน้าอย่างเดียวเลยนะครับไฟหน้าอันนี้ ลูกค้าให้ทางร้านปรับตั้งไปสูงกว่าปกตินะครับสูงกว่าระยะปกตินะครับ ลองดูครับผม Cutoff นะครับขึ้นซ้ายลงขวาตามกฎหมายประเทศไทยนะครับผมไฟสูงครับต่ำครับ ต่ำครับสูงครับต่ำครับสูงครับต่ำครับแล้วปิดไฟได้นะครับผมตัวนี้เป็นสวิตช์3 step นะครับทางร้านใส่ไปให้นะครับผมเป็นสวิตช์3 step คุณภาพดีนะครับที่ใช้กับ Xenon LED ได้นะครับผม บางครั้งลูกค้าไปเจอสวิตช์3 step ตามพวกร้านอะไรแต่งบางครั้งจะใช้ไม่ได้นะครับมาใช้แป๊บเดียวตัวสวิตช์เนี่ยจะพังนะครับ สูงครับต่ำครับนี่ครับผม ตัวนี้ปิดได้นะครับที่มือเดียวเลยนะครับไม่ได้ไปเจาะเพิ่มสวิตช์ตรงอื่นนะครับผมตัวนี้สวิตช์เนี่ยจะมีเป็นบางรุ่นนะครับไม่ได้มีทุกรุ่นนะครับผมตัวสวิตช์เนี่ยเป็นของ Honda เลยโดยตรงนะครับ ครับผม สูงต่ำสูงต่ำนะครับ ปิดได้โอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้าน Boad โปรเจคเตอร์หลังสวนเสือศรีราชานะครับสำหรับช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะขึ้นไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับผมสามารถทักหาโทรหาพ่อค้าได้ทุกช่องทางเลยนะครับแต่เป็นไปได้นะครับในช่วงกลางวันพ่อค้า อยากให้ทักไลน์ไว้มากกว่านะครับเพราะว่าบางทีพ่อค้าเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้มือถือนะครับบางทีทำงานอยู่เนี่ยอาจจะไม่ได้สะดวกรับสายนะครับผมเพราะฉะนั้นทักไลน์ไว้เวลาพ่อค้าว่างเนี่ยจะมาตอบได้เลยทักและทิ้งคำถามไว้เลยนะครับผม บางครั้งโทรมาพ่อค้าไม่ได้รับเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ